สวัสดีท่านผู้ชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็กลับมาพบกับมาเจอกันอีกเช่นเคยนะฮะวันนี้เนี่ยนะครับผมก็อยากจะมาพูดถึงเกี่ยวกับในส่วนของโครงการทางด่วนทางยกระดับพระรามสองกันนะฮะสำหรับโครงการทางยกระดับทางด่วนของพระรามสองเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นอีกโครงการหนึ่งเลยนะครับเพื่อที่จะแก้ปัญหาในส่วนของการรถติดบนถนนพระรามสองนะฮะซึ่งก็เริ่มมีการก่อสร้างมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะฮะก็คือประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ช่วงต้นปีนี่แหละนะฮะซึ่งวันนี้เนี่ยนะครับผมอยากจะมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้รับฟังกันนะครับว่าล่าสุดเนี่ยนะครับมันมีความคืบหน้าเป็นยังไงบ้างนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นข่าวดีเลยนะครับเพราะว่ามีการก่อสร้างอย่างรวดเร็วทันใจเลยนะครับแต่ว่าในรายละเอียดเนี่ยนะครับจะเป็นยังไงกันบ้างเนี่ยนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามไว้ด้วยนะครับผมแล้วก็เราไปรับชมคลิปนี้กันเลยนะครับผม ความคืบหน้าล่าสุดของโครงการทางด่วนทางยกระดับพระรามสองล่าสุดนายสราวุธทรงศิวิไลอธิบดีกรมทางหลวงได้มีการเปิดเผยว่าความคืบหน้าในส่วนของโครงการทางยกระดับพระรามสองล่าสุดในช่วงของบางขุนเทียนถึงเอกชัยระยะทาง สิบจุดหกศูนย์ศูนย์ กิโลเมตรวงเงินรวม หนึ่งหมื่นห้าร้อย ล้านบาทได้ผลงานการก่อสร้างทั้งสามตอนณสิ้นเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รวมกว่า สามสิบจุดสองเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเร็วกว่าแผนถึง สี่จุดเจ็ดเจ็ดสองเปอร์เซ็นต์ โดยยืนยันว่าหลังจากนี้จะสามารถก่อสร้างตามแผนให้แล้วเสร็จได้ภายในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะฮะ โดยที่จะเริ่มให้ประชาชนทดลองใช้บริการให้ฟรีในช่วงแรกด้วยนะฮะโดยสำหรับในส่วนของโครงการทางยกระดับพระรามสองเนี่ยเนาะก็มีการแบ่งสัญญางานก่อสร้างออกเป็นสามส่วนสามตอนย่อยๆด้วยอีกนะฮะโดยสำหรับการแบ่งออกเป็นสามตอนเนี่ยนะครับก็จะเป็นในส่วนของผู้รับเหมาก่อสร้างที่เป็นคนละเจ้าด้วยนะครับโดยสำหรับในส่วนของตอนที่หนึ่งก็ได้รับการก่อสร้างโดยกิจการร่วมค้า เอ็น ที เอ ด้วยวงเงินกว่า สามพันเก้าร้อย ล้านบาทโดยล่าสุดคืบหน้าแล้วกว่า ยี่สิบห้าจุดศูนย์หกหกเปอร์เซ็นต์ โดยขณะนี้กำลังก่อสร้างในส่วนของเสาเข็มเจาะแล้วก็รวมทั้งกำลังจะมีการติดตั้งคอนกรีตเสาตอม่อในรูปของตัว Y ทั้งนี้ก็จะเริ่มมีการติดตั้งในส่วนของชิ้นส่วนสะพานทางยกระดับอีกต่อไปนะครับต่อมานะครับก็จะเป็นในตอนที่สองเนาะก็จะเป็นการก่อสร้างโดยบจ.วิจิตรพันธ์ก่อสร้างด้วยวงเงินก่อสร้างรวมกว่า สี่พัน ล้านบาทล่าสุดได้ผลงานประมาณ ยี่สิบสองจุดเก้าหกสามเปอร์เซ็นต์ โดยทำเสาเข็มเจาะไปแล้ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ รวมทั้งติดตั้งเสาตอม่อรูปตัว Y ไปแล้วประมาณ ยี่สิบ ต้นโดยหลังสงกรานต์ก็จะเริ่มมีการทยอยวางคานและติดตั้งพื้นสะพานทางยกระดับโดยโรงงานหล่อชิ้นส่วนของทางวิ่งก็ได้ผลิตชิ้นส่วนทางวิ่งแล้วกว่า สี่ร้อยห้าสิบ ชิ้นจากการหล่อชิ้นส่วนทั้งหมด สามพันสามร้อย ชิ้นและส่วนสุดท้ายนะครับก็เป็นในส่วนของตอนที่สามซึ่งก่อสร้างโดยอิตาเลียนไทยโดยบอกเลยนะครับว่าช่วงนี้เนี่ยถือว่ามีการก่อสร้างที่รวดเร็วมากเลยทีเดียวนะครับโดยล่าสุดเนี่ยสำหรับในช่วงของตอนที่สามได้ผลงานก่อสร้างรวมกว่า ห้าสิบห้าจุดเจ็ดหกแปดเปอร์เซ็นต์ เร็วกว่าแผนถึง สามสิบจุดหนึ่งหกหกเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับถือว่าเยอะมากเลยนะฮะสำหรับในส่วนนี้โดยตามแผนงานรวมเดิมเนี่ยจะอยู่ที่ ยี่สิบหกจุดห หกศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ โดยสำหรับความคืบหน้าณขณะนี้ได้มีการติดตั้งคานทางวิ่งยกระดับแล้ว และทางโรงงานเร่งผลิตชิ้นส่วนของคานทางวิ่งแล้วกว่า หนึ่งพันสามร้อย ชิ้น จากที่จะมีคานชิ้นส่วนทั้งหมด หนึ่งพันสี่ร้อยสี่ ชิ้นก็สำหรับในส่วนของความคืบหน้างานก่อสร้างทางยกระดับบนถนนพระรามสองช่วงบางขุนเทียนเอกชัยก็มีอยู่แต่เพียงเท่านี้นะฮะ ทีนี้นะครับผมอยากจะพาท่านผู้ชมอัปเดตในส่วนของงานก่อสร้างทางยกระดับพระรามสองเหมือนกันนี่แหละนะครับ แต่ว่าจะเป็นในส่วนของช่วงส่วนต่อขยายเนาะ จะเป็นในช่วงของเอกชัยถึงบ้านแพ้วเนี่ยนะครับ โดยเมื่อช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์ก็คือวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครม.ได้อนุมัติเห็นชอบในส่วนของงานก่อสร้างทางด่วนยกระดับส่วนต่อขยายช่วงเอกชัยถึงบ้านแพ้วแล้วด้วยระยะทางรวม สิบหกจุดสี่ กิโลเมตร วงเงิน หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย ล้านบาท โดยหลังจากนี้เนี่ยนะครับ กรมทางหลวงก็จะมีการเริ่มประกวดราคาประมาณเดือนพฤษภาคมนี้ โดยคาดว่าจะเริ่มก่อสร้างประมาณปลายปีนี้นะครับ แล้วก็จะใช้เวลาในการก่อสร้างประมาณ สาม ปี โดยคาดว่าจะก่อสร้างแล้วเสร็จในประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วก็จะเปิดให้บริการแบบเต็มรูปแบบได้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยก็จะมีการเปิดหาเอกชนเพื่อที่จะมาทำในส่วนของงานระบบ โอ แอนด์ เอ็ม นะครับ หรืองานระบบพร้อมการดำเนินงานและบำรุงรักษา โดยจะเป็นการเปิดให้เอกชนมาลงทุนในรูปแบบของ พี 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 โดยคาดว่าจะเริ่มประกาศเชิญชวนในประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และหลังจากนั้นจะเริ่มในส่วนของการติดตั้งงานระบบในประมาณปี หกหก ถึงปี หกเจ็ด และสำหรับในส่วนของระบบการจัดเก็บค่าผ่านทางแบบอัตโนมัติเนี่ยนะครับ จะใช้เป็นระบบในรูปแบบของการจัดเก็บค่าผ่านทางแบบไม่มีไม้กั้น หรือ Multi Lane Free Flow หรือสั้นๆเรียกว่า M-Flow นั่นเองนะครับ ก่อนนี้นะครับผมก็เป็นความคืบหน้าในส่วนของโครงการทางยกระดับบนถนนพระรามสองนะฮะ ถ้ามีความคืบหน้าอีกในอนาคตผมก็จะนำมาอัปเดตให้อีกเช่นเคยนะครับสำหรับในส่วนนี้นะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมสำหรับการติดตามรับชมคลิปในสำหรับในวิดีโอนี้นะครับ ท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ทางใต้ล่างคลิปนี้ไว้ได้เลยนะครับผม ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับการติดตามรับชมคลิปวิดีโอนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ